คาดกันว่ามีผีเสื้อมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน สายพันธุ์อยู่บนโลกนี้ สีสันที่สวยงามบนปีกของผีเสื้อเกิดจากเกล็ดเล็กๆเป็นล้านๆอัน เกล็ดที่แม่นยำนี้ทำหน้าที่เป็นผลึกไบโอโฟโตนิก สะท้อนความยาวแสงและเพื่อสร้างสีสันที่งดงามขึ้นมา ลวดลายที่แปลกตาและสีสันที่น่าดูนี้บ่งบอกให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดและความใส่ใจของพระผู้สร้าง
หนึ่งในเรื่องน่าทึ่งของผีเสื้อ คือประกายเลื่อมที่งดงาม อย่างที่พบในผีเสื้อมอร์โฟ ซึ่งมีสีเลื่อมสีฟ้าที่งดงามมาก ทว่าเมื่อนักชีววิทยาในศตวรรษที่แล้วเริ่มศึกษาผีเสื้อเหล่านี้ พวกเขาไม่พบแม้แต่เซลล์เม็ดสีแม้แต่เม็ดเดียว แต่กลับพบโครงสร้างไบโอโฟตอนิก โครงสร้างที่พระเจ้าได้สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อดูดซับความถี่แสงบางช่วง และสะท้อนกลับสีในช่วงสีน้ำเงินแกมม่วง สู่ตาของผู้ดูมองพวกมัน เมื่อดูจากกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน เราพบว่าโครงสร้างดังกล่าวมีการแปรผันไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ มิลลิเมตร เป็นเครื่องยืนยันความมหัศจรรย์แห่งการสร้างของพระเจ้าได้เป็นอย่างดี
ผีเสื้อทุกตัวต้องผ่านการแปลงสภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ในช่วงวงจรชีวิตของมัน แมลงชนิดนี้เริ่มต้นจากการเป็นไข่ จากนั้นเป็นหนอน ตามด้วยสภาพดักแด้ ช่วงที่อยู่ในสภาพนี้ หนอนผีเสื้อเริ่มต้นสั่นเป็นจังหวะ เพื่อแยกตัวออกจากผิวภายนอก เปลือกของขาและหัวที่ห่อหุ้มอยู่ จะหายไปอย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะกลายเป็นดักแด้ ภายในวันแรก อวัยวะของหนอนผีเสื้อสลายกลายเป็นของเหลวเหมือนน้ำซุป สิ่งน่าอัศจรรย์ก็คือภายในเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ผีเสื้อที่มีปีกซับซ้อนก็จะโผล่ออกมา ขั้นตอนการแปลงสภาพนี้เกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่วัน ไม่ใช่หลายล้านปี ผีเสื้อที่โตเต็มวัยจะมีขาหกข้าง มีหนวด มีท่อดูดอากาศพิเศษ ตาที่โปนออกมาสองข้าง อวัยวะสืบพันธุ์ที่ซับซ้อน และปีกที่กางออกได้สี่อัน หนอนผีเสื้อไม่มีองค์ประกอบใดๆเหล่านี้เลย จะเห็นได้ชัดว่าชุดคำสั่งพันธุกรรมสำหรับทุกระยะ ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ในผีเสื้อ ล้วนเป็นผลงานของพระเจ้าพระผู้สร้างตั้งแต่แรกแล้ว
เมื่อตอนที่ผีเสื้อเปลี่ยนจากตัวหนอนกลายเป็นดักแด้จนถึงผีเสื้อ มีการออกแบบที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่สองระยะ การออกแบบแรกคือตัวหนอนผีเสื้อ ซึ่งก็คือช่วงแรกของหนอนคืบคลานอยู่บนใบไม้ และกินใบไม้ตลอดทั้งวัน เพื่อเพิ่มขนาดตัว สองร้อยห้าสิบ เท่า มันทำอยู่แค่นั้นเอง แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นดักแด้ แล้วเปลี่ยนเป็นของเหลวก็จะใช้การออกแบบที่ต่างไปอีกแบบหนึ่ง ผีเสื้อถูกออกแบบมาให้ทำอะไร แน่นอนมันถูกออกแบบมาให้บิน แต่ไม่ใช่หนอนผีเสื้อ ผีเสื้อถูกออกแบบให้ดื่มน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นการผสมเกสรไปด้วย มันถูกออกแบบให้จับคู่ และมันถูกออกแบบให้สามารถอพยพจากทวีปหนึ่งไปสู่อีกทวีปหนึ่งได้ บางทีห่างออกไปหลายพันไมล์ ฉะนั้นผีเสื้อถูกออกแบบให้ทำงานหลายอย่าง แต่หนอนผีเสื้อต้องทำเรื่องเดียวก็คือ เติบโตกิน แล้วก็โต ส่วนผีเสื้อมีหลายอย่างที่ต้องทำ กิน เติบโต ผสมเกสร และจับคู่
เมื่อหลายพันปีก่อนพระคัมภีร์เคยบอกไว้ว่า ซึ่งกลายเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับคนทุกคน ตัวอย่างเช่นในพระคัมภีร์โยบบทที่สิบสองกล่าวว่า แต่ขอถามสัตว์เดรัจฉานและมันจะสอนท่าน ถามนกในอากาศดูและมันจะบอกท่าน หรือพูดกับแผ่นดินโลกและมันจะสอนท่าน ปลาในทะเลจะอธิบายให้ท่านฟัง ในบรรดาสิ่งเหล่านี้มีสิ่งใดที่ไม่ทราบว่าพระหัตถ์ของพระเยโฮวาห์เป็นผู้สร้างทรงกระทำให้เป็นไปอย่างนั้น แต่เมื่อเราทบทวนพื้นฐานเหล่านี้เราจะพบว่าสิ่งต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นมาพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่ามีพื้นฐานบ่งชี้ไว้อย่างข้อเท็จจริงที่ว่ามีพระผู้สร้างสิ่งที่เนรมิตสิ่งนั้นนี้ขึ้นมา
พระเจ้าพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ของเราทรงประทานตัวอย่างให้เราเห็นมานับไม่ถ้วน ว่าพระองค์ทรงมีสติปัญญาอนันต์เพียงใด การทำงานและอัจฉริยภาพของสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ และสิ่งเหล่านี้ควรนำไปสู่การขอบพระคุณ และนมัสการอย่างไม่มีที่สิ้นสุด